สวัสดีค่ะครูนุชนะคะ วันนี้นะคะครูนุชพามาเดินเล่นที่ไฮปาร์คนะคะ เป็นสวนที่อยู่ใจกลางซิดนีย์นั่นเอง วันนี้นะคะซิดนีย์ก็ได้ล็อกดาวน์2อาทิตย์จากสถานการณ์โควิดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนุชจะมาพูดถึงว่าทำไมชีวิตของ เราบางคนเนี่ยทำไมถึงไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ มีความทุกข์อยู่ในหัวใจตลอดเวลา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ย เขาอาจจะเคยเจ็บช้ำน้ำใจใน ความสัมพันธ์ครั้งก่อน อาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นในหัวใจ มันจะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยเผาไหม้จนมอดไหม้จนไม่สามารถที่จะให้อภัยได้ หรือแม้อาจจะเป็นเพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเคยทำสิ่งที่ไม่ดีในอดีตไว้ และก็ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง ไม่ยอมลืมอดีตนั้น ไม่ยอม ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำนะคะ มันจึงทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีแต่ความทุกข์ติดล็อกอยู่ในปัญหานั้น ในความทุกข์นั้นตลอดเวลา มันจึงทำให้เขาไม่มีพลังที่จะไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ในชีวิตในอนาคตของเขานะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีความทุกข์ มีความโกรธแค้นใครบางคนอยู่ในหัวใจเนี่ย ให้คุณเนี่ยให้อภัยเขาไปจนหมดหัวใจนะคะ ให้อภัยสิ่งที่เขาทำให้คุณในอดีตที่ผ่านมาจนหมดหัวใจ เมื่อคุณให้อภัยแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าหัวใจคุณเนี่ยโปร่งโล่งเบาสบาย หัวใจของคุณเนี่ยมีความสุข หัวใจของคุณเนี่ยมีพลังที่จะสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุข และเมื่อคุณให้อภัยตัวคุณเองได้เนี่ย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่า ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีไว้ ไม่ว่าจะเลวร้ายมากแค่ไหนก็ตาม ให้คุณให้อภัยตัวเองจนหมดหัวใจและบอกกับตัวคุณเองว่าต่อจากนี้ไป ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันสามารถจะเป็นใครก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ให้คุณบอกแบบนี้กับคุณในทุกๆวันนะคะ เมื่อคุณให้อภัยตัวคุณเองแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบไปโดยสิ้นเชิงค่ะ คุณจะมีพลังที่จะไปทำอะไรใหม่ๆ จะไป create ผลงานใหม่ๆ ไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุข อยู่กับตัวคุณเองแล้วมีความสุข แล้วคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ผู้คนต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นในอดีตนะคะ ครูนุชเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีใช่ไหม และครูนุชก็ไปโกรธแค้น เจ็บช้ำน้ำใจในสิ่งที่ คนรักเก่าทำกับครูนุช ครูนุชไม่ให้อภัยสักที มันทำให้จิตใจของครูนุชเนี่ย เผามอดไหม้ มันทำให้จิตใจของครูนุชเนี่ยขุ่นมัวในใจตลอดเวลา เมื่อครูนุชรู้จัก กฎของการให้อภัยแล้วนะคะ ครูนุชได้ให้อภัยเขาอย่างสุดหัวใจ ให้อภัยจนหมดสิ้น เมตตาเขามองเขาเป็น กัลยาณมิตรที่ดี หลังจากนั้นมานะคะ คุณนุชก็ได้พบเจอสิ่งที่ดีๆ คนดีๆ ผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตของนุช และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ในตอนนี้ กำลังมี ความ เผาไหม้ในใจ ความ โกรธแค้นใครบางคนอยู่ ให้คุณให้อภัยเขาเลย ให้อภัยอย่างสุดหัวใจของคุณ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ดี ไม่ว่าเขาจะทำแย่ๆเลวๆกับคุณมาก่อนเนี่ย คุณให้อภัยเขาหมดหัวใจ มองเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณเนี่ย จิตใจของคุณเนี่ย จะเป็นจิตใจที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น ลองทำตามดูนะคะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปต่อได้ง่าย มันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวข้ามผ่าน ก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมีความสุขนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามจะถามปัญหาอะไรก็ตามเกี่ยว ให้คอมเมนต์ inbox มาถามคุณนุชได้นะคะ แล้วคุณนุชจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปวิดีโอดีๆของคุณนุชก็กดติดตามเพจครูนุชได้นะคะ และคุณนุชจะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ